ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็อยากจะมาพูดจากัน ในเรื่อง ความหมายหรือที่เราได้ยินได้ฟังกัน อยู่เป็นประจำนั้นก็เป็นเรื่องความเพียร ความเพียร เขาทำกันยังไง ความเพียรใช้ ทั้งสองด้านทั้งใน กระแสโลก ก็สามารถที่จะน้อม กระทำกัน แต่ พวกเรา ที่เรียนรู้สัจธรรมของชีวิต ก็จะต้องมีทั้ง กระแสโลก ก็ต้องใช้ความเพียร กระแสธรรมก็ต้องใช้ความเพียร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรา เรียนรู้ทั้งในกระแสโลก และในการพัฒนาใจหรือในกระแสธรรมนั้น เราก็จะต้อง เรียนรู้ และผสมผสานของการใช้ชีวิต ของเราตามปกติกัน สิ่งที่ต้องใช้คำว่าความเพียร ในกระแสโลก กระแสโลก ก็หมายถึงการเรียนรู้ และการควบคุมตนเอง พร้อมทั้งจะต้องมี การพัฒนาชีวิต ในหน้าที่ต่างๆกัน สิ่งที่เราได้น้อมเสมอว่าชีวิตมนุษย์เรา แต่ละคนนั้น ก็ต้องมีบุญ มีบารมี แล้วก็มีวาสนาแตกต่างกัน ทุกคนนั้นถ้าเราจะน้อม ดูชีวิตแต่ละชีวิตนั้น ก็จะมีหน้าที่ในกระแสโลก ไม่เหมือนกัน สิ่งที่เรา เห็นความไม่เหมือนกัน จึงต้องมีคำว่า หลากหลายอาชีพ หลากหลายความชำนาญในการทำหน้าที่ ของกระแสโลก แต่สิ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้าท่านต้องห้าม ก็มีอยู่เหมือนกันในเรื่อง การเบียดเบียนประทุษร้ายกัน สิ่งที่ต้องห้ามนั้นหมายถึงสิ่งที่ผิดศีล การที่ผิดศีลนั้น ก็จะไม่สามารถ ยกจิตยกใจ ให้มีความเจริญยิ่งขึ้น การยึดศีล ไม่ได้หมายถึงเรา ไม่สามารถที่จะประกอบสัมมาอาชีพได้ แต่ขณะที่เรา ไม่ผิดศีลนั้น เราก็สามารถประกอบสัมมาอาชีพของเราได้ ด้วยสิ่งที่เรามีความตั้งใจ ที่เราจะใช้ชีวิตของเรา ด้วยความพอดีนะ ก็จะสามารถ ทำให้ชีวิตของเรา เหมาะสมกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เรานั้นมีความรู้สึกเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน และสามารถสร้าง แนวทางสืบลูกหลานของเรา ให้มีการเรียนรู้ได้ หลากหลายอาชีพต่างๆนั้นประกอบไปด้วยความมุ่งมั่น ความขยันหมั่นเพียร เหล่านี้จะต้องน้อม ระลึกเสมอไว้ในใจความมุ่งมั่นนั้น ก็จะนำทางให้บุคคลนั้นหรือพวกเรา พุทธบริษัทสี่ ก็มีความเจริญ ต้องคู่กันถึงแม้ว่าจะเป็นกระแสโลก ก็จะต้องมี กายวาจาใจเหมือนกัน แล้วก็ต้องมีการฝึก สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนสร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับเจ้านาย กับบริวาร นะถ้าเรามี ความรู้สึก ตั้งใจที่จะสร้างประโยชน์ให้เกิดต่อตนและต่อบริวาร ต่อองค์กรต่างๆนั้น เราก็ต้องยอมรับ ในความเพียรที่เรามุ่งมั่นขยันหมั่น ศึกษาหาความเข้าใจหาความชำนาญ และเราก็ สามารถที่จะควบคุม ชีวิต ให้เป็นไปด้วยความพอดี ของเรา นะถ้าเราได้น้อมเหมือนกันว่าการที่ ชีวิตกระแสโลก ที่เราต้องมีทุกข์มีความเดือดร้อน เพราะเรื่องของเราไม่มองถึงความพอดี กับการดำเนินชีวิต ก็จะไปน้อมสิ่งที่ มีการแข่งขัน มีการยกกันไป มีการ ใช้คำพูดต่างๆนานา เพื่อจะให้มีคำว่าสูงบ้างต่ำบ้าง <coughs> จะเห็นว่าเมื่อมีคำว่าสูงบ้างต่ำบ้าง ดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วก็ยกวัตถุนำหน้า ต้องรวย จึงจะเรียกว่ามี บุคคลในสังคมชาวกระแสโลก ยอมรับนับถือกัน แต่สิ่งที่เรามีการระลึกในอดีต นะบางคนนะก็ไม่ใช่หมายถึงต้องมี ปัจจัยภายนอก แต่มีความรวยอยู่ในใจนั่นหมายถึงการ มีความสุข ต่อการทำหน้าที่ในชีวิตประจำวันในกระแสโลก นั่นแหละสิ่งที่เราจะต้องพูดถึงเรื่อง ความเพียรเขาทำกันอย่างไร ความเพียรที่จะนำไปสู่ให้เกิดประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ก็หมายถึงการสั่งสม บุญและบารมี นะเพราะเหตุจากการที่ ได้สั่งสมบุญบารมีนั้น ก็ทำให้มีวาสนา นะทำให้คำพูด ก็เป็นมงคล การกระทำต่างๆก็เป็นมงคล การนึกคิด ก็มีการระมัดระวัง สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราจะต้องถ่ายทอด มาสู่คำพูด และก็มาสู่การกระทำ การกระทำสำคัญมาก ถ้าเรากระทำแล้วน้อมถึงประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เห็นไหมนั่นคือความ เป็นจริงของชีวิต จะเป็นผู้ที่สร้างบุญสร้างบารมี แล้วก็จะทำให้เกิดวาสนาอันดี นะยิ่งขึ้น นะเพราะนั้นเราจะไปท้อแท้ว่าชีวิต นะ สร้างบุญมาน้อย สร้างบารมีมาน้อย เราก็เลย ไม่มุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร พัฒนาตนให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ความจริงถ้าเราเป็นเครื่องตักเตือนตัวเรา ถึงเรื่องกระแสโลก เราคิดทำพูดด้วย ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนะก็จะสามารถ ให้เรามีความสุขจากความคิดของเรา ในการทำหน้าที่ของเรานะในกระแสโลก แต่ก็ต้องคู่กันถ้าเราน้อมระลึก ถึงสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน ก็จะทำให้เรา มีโอกาส ที่จะเรียนรู้ถึงการยกใจแก้ไขใจ นะให้ เกิด ความสำเร็จของใจ ก็ต้องอาศัยเหล่านี้ในการที่เราทำหน้าที่สร้างความเพียร ในกระแสโลก เราก็เติมสิ่งที่เป็น ธรรมะหรือธรรมชาติหรือความจริง ให้เกิดขึ้นให้รู้จักตัวตนของเรา เห็นว่าทุกข์เกิดอย่างไรก็เพิ่มขึ้น ในการที่เราได้น้อมควบคุมสิ่งที่ ได้คิด ได้พูด และก็ได้กระทำ เห็นไหมว่าสิ่งที่ เราใช้ชีวิตกระแสโลกก็ตามก็ยังมีโอกาส เจริญถึงกระแสธรรมอีกด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพวกเราทั้งหลายที่เรียนรู้ พระธรรมคำสอน ก็จะมีโอกาส เติมสิ่งที่ จะเป็นประโยชน์คู่กันระหว่างกระแสโลก และในกระแสธรรม มนุษย์เรา ก็ต้องติดกับในกระแสโลก มากมาย เพราะเหตุว่ากระแสโลก เป็นเครื่องปลุกเร้า ให้เรานั้นหลงไปใน วิถีของใช้ชีวิตในกระแสโลก จึงไม่มีโอกาสที่จะน้อม ความเพียร เพื่อจะให้เข้าถึงสัจธรรม ตามพระธรรมคำสอน พอเราน้อมพระธรรมคำสอนเราจะน้อมเรื่องความจริง ที่เรามีร่างกายไม่เที่ยง เรามีความรู้สึกนึกคิด จิตใจของเราเกิดขึ้นอย่างไร เราจึงต้องมีการน้อม เข้าไปหาใจ ไปหาความคิด เหล่านี้ให้รู้จักเหตุ ของใจตัวเองกัน เมื่อเราสร้างความเพียร ทั้งสองด้าน ทั้งการใช้ชีวิตในกระแสโลก เราก็จะน้อมสัมมาอาชีพ แล้วก็มีสมาธิที่ตั้งมั่น มีระเบียบ มีความขยัน มีความอดทน อดกลั้น ทั้งๆที่เป็นชีวิตปกติในกระแสโลกนะแต่เราก็สามารถ ปรับ ขึ้นเป็นกระแสธรรมคู่กัน ก็คือสิ่งที่เราคิดเราพูดเรากระทำ แล้วใจของเรา เกิดขึ้นอย่างไร นะ ถ้าเรา น้อมระลึกเห็นใจ น้อมระลึกรู้สึกทันความคิด นั่นหมายถึงเรา เจริญนะในเรื่องสติบ้าง เรื่องสมาธิบ้าง การที่เราได้มีโอกาสสวดมนต์ ภาวนาและก็พิจารณาธรรม สิ่งที่จะเกิดประโยชน์อย่างมาก ก็ต้องพิจารณาตัวเรา นะถ้าเราน้อม ได้ยินแล้วก็น้อมสิ่งที่เราเป็น เราก็ต้องน้อมความจริงว่าสิ่งนั้นเที่ยงหรือไม่ นะเพียงแค่เราพิจารณาในธรรม ว่าสิ่งที่เป็นตัวตนของเราเที่ยงหรือไม่ ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันในเรื่อง การที่มีสติการที่มีความเพียร วันหนึ่งเราสามารถน้อม ระลึก สิ่งที่เกิดขึ้นที่ใจของเรา กี่ครั้ง ในความไม่เที่ยงของเรา นะที่เราเรียกกันสม่ำเสมอ ว่าสิ่งนั้นเรียกว่ารูป มีอาการอย่างไร รูปนั้นก็หมายถึงร่างกายของเรา เราเดี๋ยวหิวเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวต้องการสิ่งที่ยินดีพอใจเห็นไหม นั่นหมายถึง ชีวิตจะควบคู่กันเสมอเรื่อง ร่างกายเรื่องจิตใจ เรื่องการ เบื่อหน่ายเรื่องความยินดี เบื่อหน่ายและยินดีนั้น เป็นนามธรรมไม่ใช่เป็นรูปธรรม คือจับต้องไม่ได้ด้วยนะ และเหตุที่เกิดนั้น ก็เกิดที่ใจ นี่หมายถึงเราต้องใช้ การน้อม อยู่เป็นประจำ ว่าการที่เราน้อมหาใจ หากายของเราอยู่ทั้งวันนั้น แล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไร เราไม่ต้องไปทำมาหากินกันเลย ใช่ไหม แต่การน้อม ไม่ได้หมายถึงเราจะต้อง อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆการน้อมก็จะต้องทำภารกิจหน้าที่ของเราในกระแสโลก เหตุจากเราได้น้อมกระแสโลก นะตื่นเช้าก็มีหน้าที่ ที่จะดูแลตนเอง นะดูทั้งความรู้สึกดูทั้งร่างกาย ที่ตื่นนอน แล้วก็ใช้ โอกาสเหล่านี้ น้อมระลึกความรู้สึกของเรา นั่นคือความเพียร ถ้าเราบอกเรามีความเพียร เราอ่านหนังสือเราฟังธรรม และเราไม่น้อม เข้าไปถึงกายถึงใจถึงความเป็นจริงของเรา และเราจะสร้างความเพียร ให้ถึงเป้าหมายกันได้อย่างไร นะเห็นไหมเพราะฉะนั้นสำคัญเหมือนกันที่เรา ต้องอาศัยความพยายาม นะที่จะจับต้อง สิ่งที่เป็นตัวตนของเรา เพื่อจะให้เกิด นะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงขึ้น ตามความเป็นจริงของเรา นะสิ่งแรกๆหมายถึงเราต้องรู้จัก ความจริงที่ร่างกายของเรา มีร่างกายเราเป็น ร่างกายเสื่อมโทรม แล้วก็ความไม่เที่ยงแปรปรวนภายในกายของเรา ตาหูจมูกลิ้น นะสัมผัสต่างๆที่เรานั้น นะน้อมดูเราจะเห็นความ เสื่อมโทรม แล้วก็ไม่คงที่ ตลอดเวลา แล้วก็เช่นกันนะถ้าเรา ได้มีโอกาสน้อมความรู้สึกน้อมความคิดน้อมจิตใจ เข้าไปเห็นเข้าไปรู้สึกได้ ก็เช่นกัน ก็มีความไม่เที่ยง ไม่สามารถจะเป็นไปตามนั้นตลอดกาล ตลอดเวลา ได้เช่นกัน สิ่งเหล่านี้เราน้อมถึงพระธรรมไปด้วย ร่างกายของเราก็ไม่เที่ยง แปรปรวนตลอดเวลา จิตใจของเรา ก็เหมือนกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็เป็นอยู่ลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่สามารถที่จะคงที่ นะคง ต่อความเป็นจริงของการเกิดขึ้น ของเราได้ นะฉะนั้นถ้าหากว่าเรา อาศัยการน้อมความไม่เที่ยงอย่างนี้ อยู่เรื่อยๆก็เป็นความเพียร อย่างหนึ่ง นะถ้าหากว่าเรา ไม่ได้ภาวนาทำความสงบ การทำความสงบ ก็เป็นความเพียรอย่างหนึ่ง จะทำให้เรา เติมให้เต็มเมื่อเติมเต็ม เราก็น้อมระลึกสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอน ว่าการที่พระธรรมคำสอน ท่าน ให้น้อม รู้สึกตัว นะว่าสิ่งที่เรา เจริญความสงบ หรือการภาวนา ก็จะต้องเรียนรู้เรื่อง ความจริง ที่เราภาวนานั้นด้วย เมื่อเราภาวนาไปแล้ว ทำไมใจของเรา เลิกภาวนาไปแล้ว ก็ยังขุ่นได้ ยังยินดีได้ ยังรู้สึกพอใจหรือเบื่อหน่ายได้ เราก็เห็นเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้ ต้องอาศัยความเพียรต่อไป เราก็เห็นจากความเป็นจริงอย่างนั้นของเรา พอเราได้เห็นความเป็นจริงของเรา นะความเปลี่ยนแปลงเกิดความสลดสังเวช ก็จะเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องกด ไม่ต้องบังคับ นะจิตใจเปลี่ยนแปลง นะเคยเกิดเร็วเกิดทุกข์ยินดีพอใจ เกิดขึ้นเร็วเกิดขึ้นแรง เมื่อเราใช้ความเพียรไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้ เขาก็จะลดหย่อนอ่อนตาม ไปเองนะโดยที่ เราไม่ต้องบังคับหรือเบี่ยงเบนหลบหนีประการใด เพราะฉะนั้นพระธรรมคำสอน เป็นสิ่งที่เรา น้อมระลึก ให้เราได้รู้ว่าความเพียรต่างๆนั้น ก่อประโยชน์ทั้งการใช้ชีวิตในกระแสโลก และชีวิตของการพัฒนาใจของเรา การที่มีโอกาสพัฒนาใจ ก็ต้องใช้ความเพียรเสมอ ยืนเดิน นั่งนอน น้อมความรู้สึกรู้จักร่างกาย ที่มีสภาพในขณะ ที่เป็นอยู่ แล้วก็น้อมความรู้สึกใจ อยู่กับปัจจุบันนั้นหรือไม่ และใจของเรา มีการปรุงแต่ง ด้านความนึกคิด นะถึงความนึกคิดของเรา ประมาณไหน แต่ถ้าเราเผลอตัวเผลอตน ก็จะหลุดเลยไปสู่ความนึกคิด นะไปปรุงแต่งไป แก้ไข ไปอยากได้อยากมีอยากเป็น กันได้เหมือนกัน แต่ถ้าหากว่าเรา ใช้ความเพียรของเรา เห็นความไม่เที่ยง อยู่เรื่อยไปต่อเนื่อง แต่บุญภาวาสนาเรามี เราก็ได้เจอความจริงของเรา นะก็คือสิ่งที่เราใช้ความพยายามความเพียร ตามรู้จักสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา นะทางตาบ้างหูจมูกลิ้นกายอย่างนี้ ว่า ใจเกิดขึ้นจริงหรือไม่ เมื่อรู้จักใจเกิดขึ้นจริงๆแล้ว เห็นความไม่เที่ยง เบาบางลงไป นั่นเราเริ่ม เข้าใจ ได้เราก็เริ่มยอมรับ กับพระธรรมคำสอน ว่าพระธรรมคำสอน เราจะไม่ใช่ความคิดของเราตัดสิน แต่เราใช้ความเพียรเพื่อจะเข้าถึงนั้น เป็นเครื่องตัดสินว่าสิ่งที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้พูดจาว่า ต้องใช้ความเพียรชอบ เป็นเหตุทำให้เราเข้าถึงได้ ตามกระแสพระธรรมคำสอน นะ วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดี ทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้าจากผู้พูด ประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ